สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับบุ๋มและ
ริชชี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันในย่านเยาวราชนะคะ ดูจาก รอบข้างของเราแล้วนั้น วันนี้เราพามาในร้านที่ขายสินค้าที่เกี่ยวกับเหล่าพวกวัตถุมงคล
ใช่ค่ะ
ต่างๆ ที่อยู่คู่กับเยาวราชนี้มาหลายสิบปีค่ะ ชื่อร้าน
เยาวราชฮั้งเฮงหลีค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งร้านนี้นะคะก็คือจะเห็นได้อะค่ะจากรอบๆร้านเลยค่ะ จะมีทุกแบบทุกสไตล์นะคะ ที่เป็นของจีนค่ะ เทพเจ้าจีน เทพกวนอูเจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยมาร้านนี้ก็คือได้ครบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ รวมถึงแบบพวกของขวัญต่างๆ ที่แบบมีรูปลักษณ์สไตล์แบบจีนต่างๆนะคะ แล้วก็แบบพวกถ้วยน้ำชา ของจุกของแบบของเล็กๆของโบราณหรืออะไรเงี้ยค่ะ
กระจกกระจิกใช่ไหม
ก็มีขายอยู่ที่นี่ด้วย เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณป้ากันนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ตอนนี้ที่เราอยู่นี่คือทั้งหมดนี่คือเป็นวัตถุมงคลหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นสินค้าที่มีความหมายเป็นมงคลนะ
ค่ะ
อืม
เหมาะสำหรับตั้งในบ้านออฟฟิศหรือมอบเป็นของขวัญโอเค
อืม แล้วส่วนมากที่คนมานี่คือเขาจะมาเลือกหาซื้อของอะไรกันนะคะ
อ๋อ
ส่วนมาก ตกแต่งบ้าน แก้ฮวงจุ้ยแล้วก็มอบเป็นวันเกิดงานแต่งงานทุกงานในโอกาสดีๆ
อ๋อ อืม อ๋อ
โอกาสที่เป็นมงคลอ่ะส่วนมากลูกค้าจะมาหา
อืม ร้านนี้ตัวร้านนะคะ
อืม
ขายอย่างนี้มาตั้งแต่แรกคือขนมาจากจีนอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะนำเข้ามาจากจีนค่ะ
นำเข้าจากจีนอ๋อ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นด้านนี้นี่คือเจ้าแม่กวนอิมปะคะ
เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
อืม
มีทุกแบบเลยนะคะ
เจ้าแม่กวน มีทุกแบบเลย
โอ
มีที่แบบ
้
เจ้าแม่กวนอิมร้านเราไม่ต่ำกว่า100กว่าองค์อะค่ะ
เป็นแบบนั่ง
อืม
หลายๆแบบเนาะ คนจะมาเลือกกวนอิมจะเลือกใบหน้าเลือกใบหน้าเป็นอันดับแรกแล้วก็ดูรูปทรงนะคะแล้วก็ดูว่างานอันนี้เป็นงานของที่ไหนเป็นงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อืม
แล้วของทางร้านนี่เราแนะนำว่ามาจากที่ไหนอะคะ
ส่วนมากจะมาจากจีนค่ะมาจากจีนมีมณฑลหลายๆมณฑลของกังไสของปังโกยหลายๆแห่ง
อ๋อซึ่งเหมือนแต่ละมณฑลเขาก็จะมีรูปลักษณ์การทำในไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ความนิยมของลูกค้าเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ร้านเรามีหลากหลายให้เลือกว่ามีหลายแบบมีหลาย หลายรูปลักษณ์หลายรูปทรง
อืม
แล้วลูกค้าจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
อืม อื
งั้นเดี๋ยวเราเดินดูเป็นจุดๆไปเลยดีกว่านะคะว่าเป็นอะไรบ้าง
ม มีอันไหนที่ถ้าสมมติว่าขึ้นบ้านใหม่ควรจะมีเป็นของขวัญประเภทไหนหรือว่าเพื่อแบบเสริมธุรกิจควรจะเป็น
อ่า ใช่ไหมคะ
องค์ไหนอะไรไหมคะ
ถ้าอันดับแรกเลย
ค่ะ
คนที่จะเราไปจะไปมอบเป็นของขวัญให้ที่บ้านใหม่นะ
ค่ะ
ก็จะเป็นฮกลกซิ่วฮกลกซิ่วก็จะมีงานเป็นงานอย่างนี้เห็นไหม
อ๋อ เป็นปั้นเป็นองค์สามมิติเลยใช่ไหมคะ
งานอย่างนี้ อย่างนี้เป็นงานดินปั้นนะคะแล้วก็ถ้าจะเป็นงานอย่างนั้นก็จะเป็นงานของตังใส
อ๋อ แล้วถ้าอย่างพวกของขวัญแบบมอบในงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่
งานแต่งงานเหรอคะ
ค่ะแบบเป็น
ถ้าสไตล์น่ารักน่ารักก็เป็นแบบนี้เห็นไหมื
อ ม
เฮ้ยน่ารัก
เห็นไหมจ๊ะ
เอาเหมือนอยู่กันไปจนแก่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อืม
เนาะ
น่ารัก
มันมีหลายรูปแบบเป็นงานน่ารักแล้วก็ความหมายดีๆก็จะเป็นหงคู่ แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นธุรกิจนะคะก็จะเป็นรูปม้าเห็นไหมแปดม้า
อ๋อแปดมา
แปดม้าเรือมังกรอย่างนี้
โอ
ความห้มายก็จะอยู่ที่อันนี้ม้าเนี่ยคือส่งเสริมพลังให้มีความมีโชคลาภ
อืมเราก็เลยเหมือนจะมีของที่เป็นรูปลักษณ์ที่เป็นกระต่ายเหมือนกัน
นะคะ อ่า ใช่ใช่ก็จะมีรูปร่างออกไปหลายๆแบบเนาะ
อ๋อ อืม โอ้
สงสัยอะค่ะทำไมต้องมีผักกาดอะ
ผักกาดเป็นปีที่ มีผู้รู้คนหนึ่งเขาได้ผู้รู้คนหนึ่งนะ
อ๋อ
เขาได้มาจากสิงแสบอกว่าปีนี้ ของมงคลที่จะตั้งบนโต๊ะทำงานสมควรจะเป็นผักกาดเราเป็นร้านค้าเราก็บอกต่อ
อ่า
อื ม
ว่าเอ้ยปีนี้นะคุณก็ไม่ต้องเอาใหญ่ๆแบบเขาอ่ะใช่ไหมคุณก็เอาเล็กๆก็ได้
อ่า
พวงกุญแจก็ได้
อ
ใช่ไหมื
ม
ให้มันไอ้นั่นน่ะ
ให้มีพกติด
ถ้าถามว่าความเชื่อไหม ประสบการณ์จากผักกาดเนี้ยเมื่อ10 กว่าปีก่อนป้าได้จากหมอดูคนหนึ่งที่มีชื่อของไทยนะ
อืม
กลางคืนเขาไปออกรายการหนึ่งเขาบอกพวกนี้นะคนหาผักกาดเยอะมาก
อ๋อ
จากราคา35 บาทขึ้นเป็น299อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ใช่ไหม ก็มันถ้าถามป้าเป็นคนขายป้าว่าไม่เสียหายหรอกเพราะมันอันเล็กๆแล้วก็ตั้งไว้อ่ะ
อืม
เรามีอันเล็กๆไหมคะ
ใช่ไหม
อืม
อยากให้คุณป้าแนะนำหน่อย
ถ้าของป้าเล็กๆที่สุดคืออันนี้ อันเนี้ยเขาจะมีความหมายเห็นไหม
อ๋อ เป็นเงินทองต้นไผ่
พร้อมต้นไผ่ พวกเราต้นไผ่มันยืนต้นแล้วมันกรอบเป็นกรอบกำก็ความหนาแน่นแล้วมีกบด้วย
อืม อืม
กบตัวนี้คือกบ ตัวนำโชคอ่ะเป็นกบตัวนำโชคแล้วอยู่บนกองเงินกองทองใช่ไหมก็ความเจริญรุ่งเรืองอยู่บนความมั่นคงเพราะความหนาแน่น
ค่ะ กองทองอ่า อืม
นะ ดีไหม
อันเดียวความหมายดีเลย
ถ้าเป็นชุดนี้นี่ประมาณเท่าไหร่คะคุณป้า
ถ้าชุดนี้เลยป้าขายอยู่800
อืม
สวยเนาะ
อะไรใช่สำหรับใครที่อยากจะกำลังหาของขวัญนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะ
สวยมากค่ะ
ใช่
พอมาเห็นแล้วมันจะมีความวาวๆของผักกาดด้วยมันไม่ใช่แบบ มันเนียบอะมันเป็นของเนียบมากเลย
น่ารักไหมน่ารักนะใช่ไหม
น่ารัก
น่ารักเพราะเห็นแบบมีผักกาดเต็มไปหมดเลย
เยอะมากเลยนี่ยังน้อยเพราะเมื่อวานนี้คนนั้นเหมาไปหมดไง
อืม
ยังมีที่ยังไม่ได้แกะกล่องอีกตั้งเยอะ
โอ้
มีน้ำเต้าด้วยใช่ไหมคะอันนี้เรียกน้ำเต้าใช่ไหมคะ
อ่าอ่า น้ำเต้าคนจีนเขาถือว่า ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรดูดซับ
อ
ใช่ไหม
อ๋อ
ดูดซับเสร็จแล้ว
ืม
อันเนี้ยดอกไม้นี่ดอกโบตั๋นความเจริญรุ่งเรือง
อืม
สัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองปุ๊บมันก็จะมีนกมีอะไรเห็นไหมนกนี่คือนกหงส์หยกอะ
อืม อ่าฮะ
อืม
นกที่อายุยืนยาวไง
วันนี้คือแบบหนูอะเข้าใจมาว่าของพวกวัตถุมงคลต่างๆอะส่วนใหญ่มักจะมีแค่หนึ่งอย่างอยู่บนขายเป็นอันๆไปไม่ได้คิดว่ามันจะเอามาประกอบรวมกันเป็นหนึ่ง่ชิ้นอันนี้แบบ
ใช
ได้
เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบนี้
กระต่ายเห็นไหม
มันมาเป็นเซตเลย
มาเป็นเซตเลย
แต่ก่อนหนูจะเข้าใจว่าอ๋อแบบเหมือน
ชิ้นหนึ่งใน
ใช่โชคดีหนึ่ง
นี่อันนี้ยิ่งสวย
อุ้ยนี่น่ารักอันนี้เป็นกระต่ายปะคะ
อันสุขภาพหนึ่ง อันนี้มีกล่องน่ารักด้วย
กระต่าย
เป็น
อันนี้ขออนุญาตนะคะ
อันนี้กระต่ายแต่เห็นไหม
ผักกาด
ผักกาด
แล้วก็มีเงินด้วย
มีเงินด้วยไส้ของผักกาด เรียกว่าอะไร
อ๋อ
ข้างในของผักกาดเราเรียกว่าอะไร
ต้นอ่อนเนาะค่ะ
มัน
ไม่รู้
ผักกาดมันก็จะประกอบด้วย
อ่าใช่มันจะมีข้างนอกแล้ว
ข้างนอก
เบบีผักกาดผักกาดเบบีเบบี
ก็จะมีเบบีอยู่ข้างใน
เออ
ผักกาด
ไม่ใช่มันก็จะมีเป็นเงินเป็นทองอยู่
อยู่ด้านใ
อ๋อ
ในนั้นนะเห็นนะอันเนี้ยตัวเนี้ยความหมายดีมากเลย
นอ๋อเหมือนหุ้มเงินเก็บเงินเก็บทองเอาไว้อย่างงี้ใช่ไหมคะ น่ารัก
แล้วกระต่ายน่ารักมากอ่ะ
ใช่
อันนี้ฮกลกซิ่วใช่ปะคะ
ใช่ใช่
ใช่ หกลกซิวหกลกซิวก็ความหมาย
อันนี้นี่คือต้องมีทุกบ้านเลยอ่ะฮกลก
หกลกซิวส่วนมากสังเกตไหมคนจีนจะต้องมีทุกคนเลยใช่ปะ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเล็กใหญ่แล้วแต่มีทุก
บ้านหนูก็มี
อืม
บ้าน
อุ้ยนี่สวยมากเลยอ่ะ
ใช่กำลังดูสีสีน่ารักแต่เขามีหลายแบบมากเลยเมื่อกี้หนูเห็นเป็นดินเผาเป็นดินปั้นแล้วมีอันนี้คือเป็นกระเบื้องวะคะ
อันนี้เป็นกระเบื้องค่ะ
อ๋ออันนี้แล้วอันนี้คือเป็น
กระเบื้อง อันนี้เป็นเรซิน
อ๋อแล้วก็มาทำสี
อืม
สุดยอด
อันนี้เป็นโซนทองหมดเลยใช่ไหมคะ
อืมอันนี้เป็นโซนของขวัญปีใหม่โดยเฉพาะ
สีทองทอง ปีใหม่โดยเฉพาะ
อืม
อ่ะคุณป้าเชิญค่ะเชิญ
อันนี้น่ารัก
อืม
หนูเพิ่งเคยเห็นอย่างเงี้ย
อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับถุงเงินถุงเงินถุงทองใช่ไหม
ถุงอ๋อ
ในนั้นน่ะมันจะเป็นเปลวทองเปลวทองเสร็จแล้วมันจะอยู่ในน้ำมันความหมายก็คือตัวนี้คือคำอวยพรที่ความเจริญรุ่งเรืองน้ำมันเราพวกเราจะมีความหมายว่าน้ำไปถึงไหนเงินทองก็จะไปถึงที่นั่นใช่ไหม
อืม อ๋อ อันนี้น่ารักหนูว่า
เยอะมากเลยค่ะตอนนี้
อ่า เยอะมาก
คือเดินมานี่คือแบบหันไปทางไหนก็คือแบบ รู้สึกว่าวันนี้ตัวเองอิ่มบุญมาก
รู้สึกว่าถ้าเกิดคนเข้ามายังไงก็ต้องได้
ใช่
ก็ต้องได้ถ้าเกิดสมมติตั้งใจจะมาซื้อของเหล่านี้เข้าบ้านแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ อันนี้ตั้งแต่เดิมของที่ร้านเนี่ยค่ะเราขายอะไรเริ่มเป็นอันดับแรกอะค่ะ
เริ่มอันดับแรกก็คือตั้งแต่รุ่นอากงเนาะ เมื่อปีตั้งแต่ปี12อ่ะ
ค่ะ
อืม
2512จนถึงตอนนี้
ค่ะ
อืมคือเริ่มด้วยตั้งแต่ที่แบบเป็นองค์เทพเจ้าของขวัญปีใหม่อย่างนี้เลยป่ะคะ
ส่วนมากแรกๆจะเป็นของใช้ซะมากกว่า
อ๋
อ๋อคือพวก
ของใช้
อ
นั้นใช่ไหมคะ
เป็นของใช้เป็นถ้วยชามกาน้ำชาอะไรเนาะ
อืม
แล้วมันก็ค่อยๆขยายขึ้นมาว่าเป็นมีเทพเจ้าอะไรมีเจ้าแม่กวนอิมมีอะไรฮกืลกซิ่วอะไรเนี่ย
อ ม
คนดั้งเดิมเขาก็จะเชื่อความเชื่อของคนดั้งเดิมเนาะ
อา
ทุกบ้านจะต้องมีฮกลอซิ่วมีอะไร
ใช่ค่ะ
ส่วนมากเดือนไหนอะคะที่คนเขาที่คนเข้าร้านแล้วก็มาสั่งเยอะที่สุด
ถ้าถามว่า
ปีใหม่หรือเปล่า
ปีใหม่ป้าจะทำงานของพวกบริษัทเยอะมากกว่า
ค่ะ
อ๋อเพื่อเป็นของขวัญขึ้นปีใหม่ตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ๋อ
ทำงาน เป็นของขวัญ เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นของขวัญถ้าสมมุติว่าทั่วๆไปบางทีก็มาซื้อไปให้เปิดร้านเปิดกิจการอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดขึ้นบ้านใหม่เนาะ
อื ม
แล้วก็งานแต่งงานแต่งงานของจีนมันจะน้อยไม่ค่อยเท่าไร
อืม อืมส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นไปตามฤกษ์ในแต่ละปีด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ อืม
อืม
ก็เหมือนปีที่แล้วก็ขายเสือปีนี้ขายกระต่าย
อ๋อ อา
อืม ปีนี้ดูน่ารักนะกระต่าย
ใช่พอเป็นกระต่ายแล้วแบบน่าร
ดูคิ้ว
เออเนาะ
ัก
ดูแล้วน่ารักไม่เหมือนเสือเสือปีที่แล้วจะรู้สึก
ของมันน่ารัก
ร้อนๆหน่อย
แต่คือมีครบนะไม่ว่าคนจะชอบแบบอะไรทองทองหรือว่าเป็นแบบ
อืม
กระเบื้องเงี้ย
ใช่
ถ้าให้งานสีทองมันความหมายมันก็ดีเนาะ
นี่ ใช่
มันวาวๆดี
สวยด้วยค่ะ
หรือว่ามันมีความแบบ
แล้วแต่ละองค์ก็จะมีความหมายนี้ถ้าใครจะหาสินค้ามงคลนะคะเชิญที่ร้านค่ะ
มงคล OR
เปิด9โมงเช้าถึง6โมงเย็น
อืม
สินค้ามีหลากหลายให้เลือกมีหลายแบบหลายขนาดแล้วก็ หลายความหมาย
ได้ค่ะ
ยินดีแนะนำค่ะ
ค่ะร้านตั้งอยู่ที่ไหนชื่อร้านอะไรคะ
ร้านเราตั้งอยู่ถนนเยาวราชนะคะชื่อร้านเยาวราชฮั้งเฮงหลีเปิดมาแล้วประมาณ70ปีค่ะ
โอ้ เพราะฉะนั้นนะคะใครกำลังหาของขวัญในเทศกาลต่างๆหรือกำลังแบบช่วงนี้เนาะขึ้นปีใหม่แวะมาที่ร้านนี้เชื่อว่าทุกคนต้องได้ของกลับไปค่ะ
วันนี้เป็นวันที่เราแบบว่าได้มาดูของซึ่งเยอะมากซึ่งเป็นเปิดโลกเลยเนาะ
อา อือฮึ
ว่าคนเขามอบอะไรให้ต้องมีความหมายอะไรยังไงแล้วเราก็เพิ่งรู้เรื่องผักกาดด้วยว่ามาในปีนี้และใครนะคะที่ติดตามดูก็อย่าลืมมาที่เยาวราชฮั่งเฮงหลีได้เลย
ใช่ อา ใช่ ใช่ค่ะแวะมาดูอัปเดตปีนี้ว่าของขวัญมีเป็นแบบไหนสไตล์ไหนเลือกแบบที่คุณชอบได้เลยค่ะ
ใช่ ค่ะแล้วเจอกันใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ตงฮั้วพาไป เย้ แล้วที่ร้านนี่เคยมีใครที่แบบมาขายสินค้ามงคลหรือว่าพวกลูกจ้างเขาแบบมีเห็นมีแบบฝันมีอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
ฝันแล้วเพิ่งมาหามา
จริงเหรอคะ
จริงเหรอคะ
จริง
จริง
เขาฝันน่ะเขาฝันแล้วมีบางคนบอกว่าเขาฝันเห็นเทพเจ้ากวนอู
เป็นยังไงบ้างคะ อะฮะ
ก็บอกว่า ป้าหนูไม่รู้นะแฟนหนูอะเขาฝันบอกว่ามีคนน่ะแต่งชุดนักรบ
ค่ะ
อะฮะ
แล้วถือทวนเราบอกเออถือทวนในกวนอูแน่แหละใช่ไหม
ถือทวน
เออ
แล้วเราถามว่าเห็นหน้าไหมเขาบอกไม่เห็นท่านเดินมาแล้วท่านเดินผ่านแล้วก็ มองเห็นท่านแต่งชุดนักรบก็กวนอู
ก็เลยม
อ๋อก็เลยมา
ก็รู้แล้ว
าเช่าไป
ซื้อมาเช่าไป
เออใช่